จ้า เดี๋ยวยายตบมือให้นะ โอ้ ทางนี้แจ่ม ตัวตาทางนี้แจ่มมากเลย อ่ะ เอา ขอกำลังใจ ขอดาวให้วันนี้หมอแคนกับหมอลำขึ้นเวทีแล้วนะคะ วันนี้ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอามามัดเอวหน่อย หมอแคน หมอแคนมัดเอวหน่อย หมอแคนมัดเอวหน่อย หมอแคน หมอแคนหรือหมอลำนะ หมอแคนหรือหมอลำนะ วันนี้หมอลำจะเป่าแคนนะคะ แต่ว่าหมอแคนจะรำนะคะ วันนี้ อ่ะ เป่าค่ะ อ่ะ เป่าค่ะ อันผู้นี้บ่เป่าบ่เป็นหยังนี่ขี้เดียด เออ ขี้เดียดได้บ่เป่า เอาเป่า เอาลำ ลำเจ้าลำ เอาลำเจ้าลำบัด อ่ะ ลำ ลำ ยายพาลำ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังปึ้งปึ้ง กระทบหาดทรายดังปึ้งปึ้ง รำระบำชาวเกาะ ไพเราะ เอาเป่าของหมอแคน เออ ขอดาวให้หมอแคนด้วยนะคะ ขอดาวให้หมอลำ ตู้ถึงถึง ตู้ถึงถึง โอ้ โอ้ เสียงอะไรนะลูก ระวัง ระวัง มันจะแตกของพ่อนะ เออ จะแตกของพ่อนะคะ มา ฮะ ไหน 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 ยายใส่ อยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่อยู่ข้างล่างนี่ อยู่ข้างล่าง มา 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 มายายเป่าให้นะ อ่ะ ทุกคน พลอยอ่ะไม่เป่า เพราะว่าพลอยขี้เดียดเป็นนะ เอ้า เอ้า หมอแคนกินนก
อย่า
มีประโยชน์ว่ะเด้อตามเด้อ เอาไหมอะ เป่าไปเป่ามา มือลงนิ้ว <laughs> มือลงหู เอาไหม ว้าย อะไรเนี่ย ตา ทำไมไม่ใส่กางเกง
กางเกงเปียก
ฮะ
กางเกงเปียก
เอา ใส่เป็นเพื่อนแล้วทำไมไม่ใส่กางเกง มานอนใส่แผ่สลึงอยู่เนี่ย หน้าจอเนี่ย ตาเดินขึ้นไปเอาให้หน่อยดิตา ไป เกงขาสั้นก็ได้ นอน เอา 2,000 แล้ว ขอบคุณค่ะ ทำไมน่ารักจังเลย ดูนะคะ ดูนะคะ ดูว่าเด็กเขาจะเล่นยังไง พี่พลอยมานี่ก่อนลูก นี่แม่ นี่แม่ มุกเจ้าว่าเห็นอันนี้ไหม เห็นอันนี้แล้วว่าลำ ลำ ลำ ผ่านในบ้านนี้ อันตาเลยไปเป่าแคน ตาเป่าแคนเหรอ ลำ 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 พะนะ ใส่ให้หน่อยพะนะ มุกเจ้าว่า นะ เอ้ย ได้ใส่อันนี้ให้นี่มั้ง ใส่เอามาให้แม่คนบุ้งเมื่อคืนนี่ บัดนี้แคนนี่ก็ดังดีดี แต่ว่าเป่าบ่เป็น ซ้ายขวา ซ้ายอย่างนี้เหรอ แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายอย่างนี้เหรอ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ มือปิดตรงนี้ เป็นวะ
เป็น
นี่ ตาดิ
ว่าสุดแม่งคือสุด เพชร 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 ไปทางนั้นลูก มันจะหัก มันจะล้ม
มา มา โอ้ย แม่ เร็วๆ มา โอ้ ไม่เอานะคะ ต้นไม้ มา
เพชรมา ผมจับผม
เออ มันสิเป็นเพลงอยู่เด้เฮ้ย มันอันถ้าอันออกมาจะเป็นเพลงไหม เอ้า โอ้ย หนอ ปิดนี่ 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 เนี่ย ถ้าเราจำมือตรงจังหวะได้อยู่ น่าจะได้อยู่
กลับบ้านแล้ว ไปกลับบ้านได้ไหม กลับบ้าน จ๋า ไปกลับบ้านได้ไหม
อ้าว ถ้าเราแม่นแม่นแม่นคีย์เสียงตรงเนี้ยคือเสียงโดเรมีฟาซอลลาซีหนูบอก